ฮัลโหลสวัสดีครับน้องๆทุกคนว้าว เอ๊วันนี้เราก็มีอุปกรณ์นี่เครื่องมือจับ หาของเล่นอีกแล้วนะครับ เอ๊ วันนี้เราอยู่ที่ ริมแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราออกตามหาด้วยกันนี่เรามีอุปกรณ์ เครื่องมือเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคน ว้าว โอ้โห my god elephant โอ้ ช้างว้าวสวยมากเลยทุกคน เฮ้ โอ้สวยมากเลย โอ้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 มันจะหนีเราแล้วมันจะหนีลงน้ำแล้ว โอ้ยตายแล้ว โอ้ ว้าวสุดยอดเลย ไปสิ เจ้าช้างใหญ่ elephant elephant โอ้โหตีลังกาโชว์อีก โอ้ นี่เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบพี่ตีลังกาโชว์หน่อยดิ โอ้โห โอ้โอ้เย้โอ้โหโอเคทุกคน นี่ ใส่ในกระเป๋าไปเลยนะ โอเค โอ้ เฮ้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  แมมมอสแมมมอสทุกคน โอ้ช้างแมมมอสเย้ โอ้ สีสวยมากเลยทุกคน ว้าวแมมมอส เฮ้เข้าไปเลย ว้า เฮ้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 ตายสินี่มันอะไรกัน โอ้ ชีบะม้าลาย โอ้ม้าลายทุกคน ชีบะ ว้าว ชี ชีบะ ม้าลายเราเจอม้าลายทุกคน โอ้ ยอด โอเค เข้าไปเลย นี่มา ตามมาตามมา ทุกคนตามผมมาว้าว โอ้ my god เย้ buffalo โอ้โห buffalo blue สีฟ้า สวยมากเลยทุกคน buffalo ควาย นะควาย เฮ้ เราเจอหางมันด้วย เฮ้ยนี่อะไรโอ้ ว้าวว้าวว้าวไดโนเสาร์ ว้าวสวย โอ้ นี่มันไดโนเสาร์นี่ว่า ไดโนเสาร์ล้านปีเลยนะนี่ โอ้สุดยอด ไปเลย อ่า เต็มกระเป๋าแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเจออีกแล้ว อ้าว นี่มันก็ไดโนเสาร์อีกแล้ว ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ยุคไดโนเสาร์ โอ้โห นี่มันไดโนเสาร์หรือว่าอะไรวะเนี่ย โอ้ ว้าว ดูนะ โอ้มันเดินได้ด้วยทุกคน เฮ้ยมันจะเข้ากระเป๋าไปแล้ว มันจะเข้าไปหาเพื่อนมันแล้ว โอเค โอเคโอเค yes ว้าว โอ้โห เฮ้ ว้าว สุดยอดเลยน้องๆ อ้ายตายสิเจ้าจอร์ด นี่มันอูฐหรือว่าไดโนเสาร์กันแน่ โอ้ไดโนเสารัส เฮ้ เจ้าจะหนีไปไหน จะกลับเข้าที่เดิม มาเดี๋ยวนี้ อืม ว้าวไดโนเสาร์ ยอดจริงๆกัดตูด โอเค เรียบร้อย โอ้ สุดยอดเดี๋ยวเราดูบนต้นไม้ดีกว่า โอ้โห เฮ้ยทุกคน นี่มันอะไรกัน ให้ตายสิโรบิน coconut coconut โอ้ยมี elephant ด้วย ว้าว elephant orange ด้วยสีส้ม เราเจอช้างสีส้มตัวใหญ่เลยทุกคน โอ้โหไม่แกะกล่องเลย โอ้โห สามดี ว้าว เดี๋ยวเราแกะออกมาดูหน่อยสิ โอ้โหสวยงามเลยทุกคน ว้าว โอ้ สวยมากเลย เฮ้ย เจ้าช้าง elephant โอ้โหเย่ my god โอ้ โอ้โห คน โอ้ แข็งแกร่งมากเลย ว้าว จะหนีขึ้นต้นไม้ไปแล้ว มา เอ้ย ว้าว นี่เดี๋ยวให้เดินเดินลงน้ำหน่อยสิ เดินลงน้ำไปกินน้ำช้างกินน้ำ ว้าว โอเคทุกคน ว้าวสุดยอดเลย นี่ โอ้โห ไปเลยกลับที่เดิมเลยไป กลับเข้าไปที่เดิม โอเค นี่ โอเคใส่นี่เลยนะทุกคน ไปเลยนะทุกคนไปต่อนะ เดี๋ยวเราไปต่อ โอ้โห ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนมหัศจรรย์จริงๆ เฮ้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  เราเจออะไรทุกคน โอ้ my god คิงคอง โอ้ ดึกคอง โอ้ ไอ้คองก็ สามดีด้วย เฮ้ย สุดยอดเลย นี่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะเนี่ย ไหนลองดูสิ ไอ้เจ้าคอง โอ้ คน เฮ้ย ว้าว โอ้ว้าว my god เฮ้ย เฮ้ย โอ้ น่ากลัว เฮ้เฮ้เฮ้นี่มันอะไรกัน โอ้ เดี๋ยวเจอกับเจ้าช้าง elephant หน่อยเป็นไร elephant โอ้ เย่ โอ้ สุดยอดเลย เอาแล้วโอ้เย่ โอ้ ต่อสู้กันแล้วไป เฮ้ย โอ้ เอาไหมสิ เฮ้ย โอ้ เอาอีก เอา โอเคทุกคน วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย